น้ำพุร้อนที่เราจะไปแช่เนี้ยมาจากตรงนี้นะคะ เป็นน้ำพุร้อนที่มีแร่ธาตุสูงมากเลยค่ะ
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive?
นี่ก็เป็นเย็นวันที่ห้าของทริป Rotorua แล้วนะคะ ตอนนี้เรามาสปากัน น้ำจากตรงนี้นะคะ เป็นน้ำที่เขานำเข้ามาในสปาเพื่อให้เราได้แช่ตัวกันค่ะ
ตอนนี้เรามาแช่บ่อน้ำพุร้อนนะคะ ที่มันเป็นน้ำพุ เป็นน้ำน้ำร้อนจากแร่ธาตุธรรมชาตินะคะ
หากสถานที่ไหนเราต้องการมาท่องเที่ยวหรือมาแช่น้ำพุร้อนนะคะ เราต้องบุ๊กก่อนนะคะทุกคน ก็จะมีเป็น Family ห้องนะคะ แล้วแต่เราว่าเลือกเป็น private ขนาดไหนนะคะ
มันจะเป็นวิวให้เราเลือกหลายที่ เรามาเดินวันวันก่อนนี้เอง
อย่างห้องที่แม่ขวัญเลือกวันนี้นะคะ ก็เป็น private spa ค่ะ มันจะอยู่ในห้องเนาะ ไม่ได้ออกไปชมวิวข้างนอกนะคะ เพราะว่าเรามีเด็กๆด้วยนะ ข้างในนี้ก็จะมีร้านอาหาร
มากกี้ครับ
แล้วก็มีของที่เขาขายเป็นพวกของขึ้นชื่อของเมือง Rotorua นะคะ บรรยากาศด้านในก็จะประมาณนี้นะคะ จะมีสระที่มันติดทะเลสาบด้วยนะคะทุกคน คือมันจะดีมากเลย แต่ว่าเสียดายที่มันเต็มเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศห้องที่เราอยู่นะ จากที่ไปดูในเว็บไซต์แล้วก็สังเกตมานะคะ น้ำที่เราแช่อยู่นี้นะคะ เป็นน้ำจากน้ำพุร้อนเต็มๆเลยค่ะ
เป็นน้ำจากแร่ธาตุใน
แล้วเขาก็เอามาผสมน้ำกลั่นเพื่อให้เราแช่ในอุณหภูมิที่เราสามารถแช่ได้เนาะ
ข้างล่างนี้
แช่น้ำพุร้อนเสร็จแล้วค่ะ สบายตัวมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะว่าแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำพุร้อนที่นี่นะคะ คือมีสรรพคุณมากมายเลยค่ะ สวัสดีตอนเช้าในทริป Rotorua วันที่หกค่ะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังรอขึ้นรถกระเช้าอยู่นะคะ ข้างบนนี่มีของให้เล่นมากมากมายเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ว่าข้างบนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest.
แม่แมทธิว
Look down here.
แม่มานั่ง
Beautiful. It's beautiful.
ว้าว
Look out. Look out. It's so high. So high.
แมทธิวชีส
So high.
ชีส
บี เอ็ม เอ็กซ์
Cheese.
พี่พลอยชีส happy อย่าง
Yes.
อืม a lot of cheese.
So high. So high.
Oh my god ดีแล้วไม่นั่งหันหน้าไป
ฮะ
<laughs> ดีแล้วแม่ไม่นั่งหันหน้าไป
มัน
Wow.
มากี้หนุนเย้
Snowman. I like a snowman.
ว้าวมัน actually
Green.
แต่ว่ามันจะมีด้วยโชว์ดู ว้าวมัน really awesome นี่ไงเกาะที่เราไปเมื่อวาน
Oh.
ล็อกเกอร์
ไหนนะพลอย Woohoo! Hooray!
No, let go. Well,
Oh my god.
บรรยากาศด้านล่างเขาก็จะประมาณนี้นะคะ
นั่นไงนั่นไงพี่แมทธิวมาแล้วพี่แมทธิวมาแล้ว สีสีพี่แมทธิวมา
ตอนนี้เด็กๆก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะทุกคน แวะมาทานข้าวกันค่ะ เราเลือกนั่งที่เห็นวิวภูเขาทะเลแล้วก็มีรถกระเช้าด้วยค่ะทุกคน นั่งสบายเลยวิวสวยมาก เราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ แต่น้องแมทธิวยังไม่ยอมกลับค่ะทุกคน อยากเล่นรถอีกค่ะ ก็คือแพ็กเกจที่แม่ขวัญซื้อนะคะ คือเต็มที่เลยค่ะ คือสามารถขึ้นรถกระเช้าหรือว่าเป็นรถได้นะคะ เป็นรถที่ไหลลงไปในเขาค่ะ คนละสามรอบเลยค่ะทุกคน แต่แพ็กเกจนี้ก็ใช้ไม่หมดนะคะ เพราะว่ามีแต่แมทธิวแล้วก็พี่พลอยเขาอะค่ะ ขี่กันสองคนสนุกกันสองคนไม่ยอมกลับบ้านเลยค่ะ ตอนนี้เราลงมาข้างล่างแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันต่อค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ได้ที่เขาถ่ายให้นะคะ แหม พี่พลอยแฮปปี้นะ เราแวะมากินบาร์บีคิวเกาหลีร้านเดิมค่ะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะร้านนี้
เขาแม่หมู สบายเนาะ ลัคกี้เนาะ ดูท่านอน
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน
บิดตัว เก้าสิบองศา
ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับทริป หก วันที่ Rotorua นะคะ
จังเลย
เราก็กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะทุกคน ไปเที่ยวหลายสถานที่มากๆเลย บางอย่างก็ไม่ได้ถ่ายลง YouTube นะคะ แค่ถ่ายรูปลงเนาะ แล้วก็อาหารอร่อยมาก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไปแล้วก็อยากไปอีกนะคะทุกคน
พาเด็กๆมาปั่นจักรยานนะคะ เลย
กลับบ้านมาเสร็จนะคะ เด็กๆก็แฮปปี้กันใหญ่ อันนี้คือวันต่อมาก็พาเด็กมาปั่นจักรยานนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปปีใหม่เนาะ ที่เพิ่งจะลง แล้วก็จบแล้ววันนี้นะคะ ฝากติดตาม Pk Family ด้วยนะคะ ทริปนี้เราก็ไปเที่ยวจนอิ่มเลยเนาะ ฝากติดตามคลิปใหม่ของเราด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เอ๊ะ แต่ท้ายคลิปมีย้อนหลังที่เราไปเที่ยวหลายๆวันที่ผ่านมานะทุกคน
One far away.
ติดตามชมกันด้วยนะคะ
What's your name?
เหมือน เหมือนจะตก ยังคะ เป็นกลิ่นกำมะถันแรงมากเลยนะคะ แถวเทาโพแถวอืม Rotorua นะคะ ท้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะทุกคน
น่ารัก โอ้น่ารักแค่